สถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดล เสนอรายการโภชนาการออนไลน์ รายการที่ให้สาระความรู้เรื่องอาหารและโภชนาการ พบกันเป็นประจำทาง www.inmu.mahidol.ac.th เว็บไซต์ที่เต็มไปด้วยสาระประโยชน์ต่อสุขภาพ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะ วันนี้เราจะมาพูดกันถึง เด็กอ้วน นะคะ เพราะว่า หลายๆคนก็ตอนนี้ก็คงจะรู้ถึงพิษภัย ของความอ้วนต่อสุขภาพแล้ว แต่ว่าจะทำอย่างไร ไม่ให้เลี้ยงไม่ให้ ลูกอ้วน ไม่ให้เด็กอ้วนเนี่ยนะคะ ก็น่าที่จะ เป็นแนวทางที่จะควรจะทราบเพื่อที่จะไม่ทำให้ลูกหลานของเราเนี่ยอ้วนนะคะ ซึ่งในวันนี้ค่ะ ก็ทางรายการได้เรียนเชิญดร.อุรุวรรณ แย้มบริสุทธิ์จากสถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลมาพูดคุยให้ความรู้ท่านผู้ฟังในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะท่านอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะอาจารย์คะเรื่องของเด็กๆที่อ้วนนะคะ เราก็จะเห็นเลยว่า ถ้าเมื่อไหร่ที่อ้วนเนี่ยเวลาเด็กไปโรงเรียน แล้วก็โดยเฉพาะโรงเรียนที่มีชั่วโมงในชั่วโมงพละศึกษา ถ้าอาจารย์ให้เล่นกีฬาหรือออกกำลังกายเนี่ยก็จะเป็นที่หัวเราะหรือเป็นที่ขบขันของเพื่อนฝูงเวลาเด็กที่ต้องให้ไปวิ่งหรือไปม้วนหรือไปอะไรแล้วก็ทำไม่ได้อะไรเงี้ยนะคะ อันนี้ก็เป็นโทษของความอ้วนที่เห็นชัดๆแล้วก็เป็นที่รู้กัน แล้วนอกจากนั้นเรื่องเสื้อผ้าก็อาจจะหายาก บางคนอ้วนมากๆไปซื้อเสื้อเด็กเนี่ยหาซื้อไม่ได้เลยอะไรเงี้ยนะคะ ก็เป็นที่หนักอกหนักใจของคุณพ่อคุณแม่หรือปู่ย่าตายาย แต่ว่าในด้านของสุขภาพล่ะคะอาจารย์ มันมี อันตรายหรืออะไรบ้างที่ถ้าอ้วนแล้วจะมีผลต่อเด็กมากๆเลยอะค่ะ
ค่ะ ความอ้วนนี่เป็นปัญหาอุปสรรคแล้วก็เป็นปัญหาด้านสาธารณสุขที่สำคัญนะคะในบ้านเราด้วยนะคะ น่าตกใจมากเลยว่าตอนนี้จริงๆในเด็ก อนุบาลเนี่ยเริ่มอ้วนกันเยอะขึ้นมากนะคะ
ค่ะ
เคยมีข้อมูลวิจัยของคุณหมอสุนทรีนะคะรัตนชูเอกนะคะก็พบ สำรวจในเด็กอนุบาลนะคะ หลายสิบโรงเรียนในกทม.ก็พบว่าความชุกของโรคอ้วนในเด็กอนุบาลเนี่ยในช่วงอายุ 2-7 ปีเนี่ยประมาณ 16.4%
ขึ้นถึง 10 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะตอนนี้
ซึ่งก็ในภาพรวมนี้ก็ดูค่อนข้างน่าเป็นห่วงแต่ถ้าเราได้ไปศึกษาเด็กที่อ้วนในโรงเรียนเอกชนหรือเครือสาธิตเนี่ยดิฉันเข้าใจว่าน่าจะต้องมี
ค่ะ สูงกว่านี้อีกเหรอคะ
สถิติตัวเลขมากกว่านี้เยอะนะคะ
โอ้โหค่ะ
จริงๆก็เลยเน้นมากเลยว่าเราจะจำเป็นจะต้องป้องกันเด็ก ไม่ให้อ้วนนะคะ ตั้งแต่เด็กที่อายุ2ปีขึ้นไปเราต้องเรียกว่าต้องคุณพ่อคุณแม่นี่น่าจะต้องดูแลให้ดี
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าโอกาสที่อ้วนตั้งแต่เล็กๆแล้วเนี่ยเราจะไปลดน้ำหนักตอนโตเนี่ยค่อนข้างยากนะคะ
อืมก็จะคือหมายความว่าถ้าอ้วนตอนนี้ตอนเด็กๆอนุบาลเนี่ยโอกาสที่จะอ้วนตอนเป็นในวัยรุ่นหรือในเด็กวัยเรียน
วัยเรียน ก็จะทำได้ยากค่ะ
มากขึ้นจะอ้วนได้ง่ายอีกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะอาจารย์ฮะมีข้อมูลไหมคะว่าระหว่างเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายเนี่ยใครอ้วนมากกว่ากัน
จริงๆก็ไม่ตายตัวนะคะแต่ว่าโดยภาพที่เห็นส่วนใหญ่นี่ก็จะเป็นว่าเด็กผู้ชายก็จะมีสัดส่วนที่มากกว่าเด็กผู้หญิงแต่ก็ไม่เสมอไปนะคะ
ค่ะ อ๋อเด็กผู้ชาย อ๋อ ค่ะ
บางพื้นที่ก็อาจจะ มีสัดส่วนกลับกันก็ได้
ผู้หญิงอ๋อค่ะ
ค่ะ ในเรื่องของการเลี้ยงลูกไม่ให้อ้วนเนี่ยจริงๆก็คงต้องเริ่มจากครอบครัวเช่นเดียวกันนะเนื่องจากดิฉันสนใจทางครอบครัว
ค่ะ
อันดับแรกก็คือว่าจะทำยังไงก็คือคุณพ่อคุณแม่ต้องเปลี่ยนแปลงทัศนคติต่อการเลี้ยงลูกจะเห็นได้ว่าสมัยก่อนเนี่ยก็จะเน้นเด็กอ้วนเนี่ยนะคะว่าเป็นเด็กน่ารักแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็จะเข้าใจว่า
ค่ะ ใช่ใช่
เด็กอ้วนนั่นคือเด็กที่แข็งแรง
ไม่ คืออาจจะคุณพ่อคุณแม่อาจจะรู้สึกว่า เดี๋ยวเลี้ยงให้อ้วนสักหน่อยเวลาป่วยไข้แล้วน้ำหนักมันจะหายเร็ว
ลดลงหรือวัยรุ่น
จะได้ดูไม่ผอมหรือว่าดูแล้วลูกไม่ดูไม่เจ็บป่วยไข้ง่ายอะไรอย่างนั้นนะคะ
ค่ะหรืออาจจะคิดว่าพอวัยรุ่นเขาอาจจะน้ำหนักใช่
เดี๋ยวจะยืดตัวจะใช้คำว่ายืดตัว
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยบางคนอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นนะคะ
ค่ะ ไม่ยืดใช่ไหมคะค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือต้องปรับทัศนคติใหม่ ทัศนคติใหม่ก็คือคิดใหม่ว่า เด็กที่แข็งแรงเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมีน้ำหนักที่มากนะคะ
อืมค่ะ
คือขอให้มีน้ำหนักและส่วนสูงเนี่ย ตามเกณฑ์นะคะซึ่งตรงนั้นก็จะช่วยให้เขามีสุขภาพได้ดี ทีนี้ถ้าพูดถึงในเรื่องของการดูแลน้ำหนักตัวและส่วนสูงเนี่ยก็อยากจะเน้นไปในเรื่องของการ เตรียมอาหารหรือการบริโภคอาหารในครอบครัวจริงๆแล้วเนี่ยการเตรียมตัวเพื่อให้มีลูกที่ไม่อ้วนเนี่ยจำเป็นต้องเริ่มตั้งแต่การตั้งครรภ์นะคะอย่างที่ได้เคย
อืมเหรอฮะ
กล่าวได้แล้วว่าจริงๆตอนตั้งครรภ์เนี่ยตัวคุณแม่เองก็ต้องดูแลตัวคุณแม่เองตอนตั้งครรภ์ว่าคือไม่ให้มีน้ำหนักมากเกินไป
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นก็ไม่ให้มากเกิน 12-13 กิโลกรัมโดยเฉลี่ยนะคะโดยเฉลี่ยนะคะ
อืมค่ะ
ซึ่งตรงนี้นี่ก็จะเป็นส่วนที่ช่วยให้คลอดลูกออกมาเนี่ยมีน้ำหนักตัวที่พอเหมาะ
อ๋ออาจารย์นะเรียนถามนิดนึงคือบางคนเนี่ยตอนเริ่มตั้งครรภ์เนี่ย
นะคะ ค่ะ
ช่วงแรกๆเนี่ยจะแพ้ท้องจะอะไรแล้วกินไม่ได้น้ำหนักก็ไม่ค่อยขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วพอช่วงเดือนก่อนจะคลอดอะนะคะ
ค่ะ
สักเดือนที่7ที่8ที่9เนี่ยแหมทานได้ทานดีน้ำหนักขึ้น อันเนี้ยค่ะจะมีผลต่อลูกไหมคะ
โดยธรรมชาติของหญิงตั้งครรภ์เนี่ยช่วงไตรมาสแรกคือ3เดือนแรกเนี่ยมักจะมีปัญหาอย่างที่
แพ้ใช่ไหมคะ
คุณค่ะอย่างที่กล่าวคือแพ้ซึ่งตรงนั้นก็ไม่ต้องกังวลมากนักนะคะเมื่อระดับของฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงที่ในทางที่ดีขึ้นเนี่ยคุณแม่ก็จะกลับมาทานได้เองในช่วงไตรมาสที่2และ3ก็คือช่วง
ค่ะ ค่ะ 6 เดือน 4 เดือนขึ้นไปค่ะ
4เดือนขึ้นไปก็ทานได้ งั้นในช่วงนี้เนี่ยการทานอาหารเนี่ยก็เน้นให้